มาตามสัญญา เสี่ยใหญ่โรงน้ำดื่มเชียงใหม่ คนดวงดีถูกหวย 36 งวดติด งวดนี้ใจดีเผยเลขแล้วชัดๆ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเช้าของวันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 ช่วงเช้าๆก่อนเริ่มต้นงานวันใหม่ดีๆแบบนี้ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่เปิดเผยจากเสี่ยใหญ่เจ้าของโรงน้ำคนดังเชียงใหม่ ที่ในครั้งก่อนปีก่อนเคยทำสถิติถูกหวย 36 งวดติด และมาในงวดล่าสุดสดๆร้อนๆก็ถูก 29 จากลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้จำนวน 300 ใบ และมาในวันนี้งวดที่จะถึงนี้เสี่ยก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง พาส่องเลขจากแหล่งชุมนุมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เห็นเลขลอยเด่นชัดๆ ชุดเดียวเน้นๆ แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามป้าป๊ะมาตลอดก็คงพอที่จะจำเสี่ยใหญ่ เจ้าของโรงน้ำนาคราชและดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่กันได้ เพราะเมื่อย้อนไปเมื่องวดวันที่ 16 กรกฎาคม 63 ในปีที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นงวดที่ 36 ต่อเนื่อง ที่เสี่ยมีโชคมีลาภจากชุดตัวเลขที่ได้จากการสัมผัสขอเหล่ามหาเทพ ปู่ฤาษีนารอดอายุ 1,800 ปี รวมทั้งอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาข่าวๆของเสี่ยก็ได้เงียบหายไป เพราะเสี่ยเคยบอกว่าในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมปี 63 จะถือเป็นงวดสุดท้ายที่เหล่ามหาเทพจะให้โชค เพราะท่านมาสัมผัสบอกขอลงไปจำศีลเป็นเวลา 18 เดือน ว่าไปแล้วถ้านับรวมจนถึงปัจจุบันก็เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ 6 เดือนเท่านั้นที่จะครบกำหนด ที่เสี่ยเชื่อว่าเหล่ามหาเทพจะกลับมา อย่างไรก็ตามจากข่าวๆล่าสุดเสี่ยใหญ่โรงน้ำคนเดิมก็ได้ออกมาเผยชัดๆว่า ถึงแม้ยามไร้เทพแต่ก็มีโชคมาตลอดเกือบทุกงวด แต่ที่เห็นเงียบไปก็เพราะไม่อยากดังไม่อยากเป็นข่าว และยังไม่ถึงเวลาที่เหล่าองค์เทพจะกลับมา และที่เด็ดไปกว่านั้นในงวดล่าสุดเสี่ยก็ได้เผยชัดๆว่า ถึงแม้ยามไร้เทพแต่ก็มีโชคจากเลข 29 จากลอตเตอรี่ที่เหมามาได้ทั้งหมด 300 ใบ เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เพราะเสี่ยใหญ่เคยบอกแต่ไหนแต่ไรแล้วว่า ในแต่ละงวดจะซื้อลอตเตอรี่ประมาณ 100ถึง400 ใบ ก็ยังว่าค่ะเสี่ยเขาทุนหนาถูกหรือผิดเขาก็พร้อมเสี่ยง ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้งวดนี้เสี่ยก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้หลังจากที่เสี่ยได้นำไข่มาถวายแด่องค์พญานาคที่บริเวณหน้าโรงงานน้ำดื่ม ก็ไม่รอช้าที่จะมุ่งหน้าเพื่อไปกราบไหว้ศาลปู่ฤาษีนารอด ที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้ทั้งหมด 5 ชนิด ที่เสี่ยเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ชุมนุมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญมักพบเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราขาวเหมือนรูปฤาษีกำลังไหว้พญานาค และมาในครั้งนี้ก็ได้พบเห็ดรูปร่างประหลาดออกตัวซ้อนกัน2ชั้น และขยายใหญ่ขึ้นทุกวัน และที่สำคัญในงวดก่อนๆเมื่อนำน้ำมาล้างก็มักเห็นตัวเลขลอยเด่น ซึ่งถือเป็นอีกส่วนที่ทำให้ถูก29ในงวดล่าสุด และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะในงวดนี้เสี่ยได้เผยว่าจากการตั้งจิตอธิษฐานแล้วนำน้ำมาล้างเห็ด เห็นเลขลอยเด่นชัดๆ 395 ชัดๆอีกรอบนะคะ งวดนี้เสี่ยเผยเห็นเลขลอยเด่น 395 สาธุค่ะ เพื่อนๆ คนไหนชอบก็จัดกันไป ไม่ชอบก็ผ่าน เพราะนี่ถือเป็นอีกชุดที่เสี่ยใหญ่เผยให้แฟนคลับ ป้าป๊ะเลยไม่รอช้าที่จะรีบนำมาฝากเพื่อนๆ ทุกคน แต่ก็ยังว่าค่ะ ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆ ก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ทุกคนสมหวังปังๆ เฮงๆ กับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆ เฮงๆ นะคะ จุ๊บๆ